สัตว์เลี้ยงเปรียบเสมือนคู่หูของเรา ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหน ทำอะไร สัตว์เลี้ยงมันจะอยู่ข้างๆเราเสมอ เมื่อเราครอบครองสัตว์เลี้ยงแล้ว เราจะไม่สามารถทอดทิ้งหรือขายต่อมันได้ มันจะคงอยู่กับเราตลอดไป
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหาสัตว์เลี้ยงกันนะครับ หลังจากมีคนติดตามเพิ่มขึ้นคนสองคนมันก็ทำให้ผมดีดได้เสมอ การหาสัตว์เลี้ยงมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็คือการซื้อเอาจากร้านค้าเลย ให้ท่านผู้ชมคลิกเข้าไปในตัวก๊อบบินนะครับ หลังจากนั้นกดไปที่โหมดสัตว์เลี้ยงเราก็จะเจอสัตว์เลี้ยงมากมาย หลังจากนั้นก็สามารถเลือกซื้อได้ตามใจ และก่อนที่เราจะไปเริ่มหาสัตว์เลี้ยงกัน ผมจะบอกท่านผู้ชมก่อนว่าสัตว์เลี้ยงภายในเกมนี้มันมีอยู่สองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือประเภทสายต่อสู้ กระต่ายน้อยบันนี่ก็เป็นสายต่อสู้นะครับ ส่วนประเภทที่สองก็คือประเภทรวบรวมทรัพยากร ประเภทสายต่อสู้นั้นเวลาที่เราสู้กับ monster นะครับ มันก็จะทำการช่วยเราสู้ด้วย ส่วนสัตว์เลี้ยงประเภทสายรวบรวมทรัพยากรนะครับ มันก็จะมองดูเราตายเฉยๆ ถ้าหากเราสู้กับ monster นะ สัตว์เลี้ยงสายรวบรวมทรัพยากรนั้นมันจะช่วยให้เรารวบรวมทรัพยากรต่างๆ ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ มันไม่ใช่สายต่อสู้นั่นเอง สัตว์เลี้ยงตัวแรกคือตัวล็อกกี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมีอยู่ในครอบครอง สามารถหาได้จากการขุดแร่ เวลาที่เราขุดแร่ก็จะมีโอกาสได้รับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ และตัวที่สองก็คือนกหัวขวาน อันนี้ผมไม่มีอยู่ในครอบครอง เราจะได้มันมาก็ต่อเมื่อทำการตัดไม้ ก็จะมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มา และตัวที่สามนะครับ ตัวแอมเบอร์นะครับ ผมเพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ เราสามารถหาได้จากการหลอมแร่นะครับ หลอมแร่และตีทั่ง เราจะมีโอกาสได้รับมัน และสัตว์เลี้ยงตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัววูดดี้ เราสามารถรับได้จากการตัดโต๊ะไม้นะครับ การใช้งานโต๊ะไม้จะมีโอกาสที่เราจะได้รับสัตว์เลี้ยงวูดดี้นะครับ และสัตว์เลี้ยงประเภทรวบรวมทรัพยากรนะครับ ก็มีอยู่แค่สี่ตัวภายในเกม สัตว์เลี้ยงประเภทนี้นะครับ เวลาที่เราได้รับมัน มันจะถูกส่งตรงเข้ากระเป๋าสัมภาระของเราเลยนะครับ และถ้าหากว่ากระเป๋าสัมภาระของเรามันเต็ม มันก็จะส่งไปที่ธนาคารของเราเองโดยอัตโนมัติ ส่วนสัตว์เลี้ยงประเภทสายต่อสู้นั้นมันมีอยู่เยอะมากนะครับ ผมก็เลยจะไม่ขอเจาะลึกรายละเอียดมาก แต่ผมจะพูดถึงสัตว์เลี้ยงที่ผมมีอยู่ในครอบครองให้ฟังนะครับ มาดูกันเลย ตัว Rock Friend ได้มาจากการฆ่าบอส Rock Demon สลามได้จากการเก็บลูกบอลสลามครบสิบชิ้นแล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงมานะครับ ค้างคาวได้มาจากการฟาร์มค้างคาวเวลหนึ่ง อันนี้ค้างคาว forest ก็ได้มาจากการฆ่าค้างคาว forest นะครับ ค้างคาว ancient ก็ได้มาจากการฆ่าค้างคาว ancient กระต่าย Easter Bunny ได้มาจากเทศกาล Easter egg นะครับ ได้จากการเปิดไข่ ผมเปิดไปประมาณสามร้อยฟองก็ได้กระต่ายตัวนี้มา งูโครงกระดูกผมก็ได้มาจากการฆ่างูโครงกระดูกนี่แหละครับ และไอตัว pumpkin สัตว์เลี้ยงฟักทองของผมก็ได้มาจากเทศกาลฮาโลวีน ส่วนสัตว์เลี้ยง Ice Raptor นะครับ ตัวไดโนเสาร์ก็ได้มาจากการฆ่าไดโนเสาร์ Ice Raptor นะครับ และเจ้าตัวสัตว์เลี้ยง Forest Friend ของผมก็ได้มาจากการฆ่า Forest Friend อีกเหมือนกัน และตัว Cave Bat นะครับก็ได้มาจากการฆ่า Cave Bat ภายในถ้ำสัตว์เลี้ยงสายต่อสู้เนี่ยเวลาที่เราได้รับมันจะ drop ตกลงพื้นเลยนะครับถ้าหากว่าเราไม่เก็บมันก็จะหายไปเลยนะ เอองั้นผมขอสรุปเลยก็แล้วกันนะครับว่าสัตว์เลี้ยงสายต่อสู้ทั้งหมดนั้นจะได้มาจากการฟาร์ม monster นะครับโดยสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวก็อาจจะหาง่ายหายากแตกต่างกันไป ยังไงก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำการสอนเล่นให้กับผู้เล่นใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ